เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอของ Drawn to Death นะครับ เกมนี้มีอะไรให้ผมประหลาดใจอีกแล้วนะ คือก็คือหลังจากที่ผมทำวิดีโอไป สองสาม ตอน แล้วก็ทุกคนก็น่าจะพอจะเข้าใจแล้วว่าเกมมันเป็นแบบไหนนะ มันเป็น Arena Shooter ที่มี character แล้วก็ดีไซน์เกมที่มันอยู่บนกระดาษ ทีนี้ว่าเราก็คงจะไม่ได้คิดว่าเกมมันจะมีเนื้อเรื่องอะไรนะครับ คือผมก็รู้แค่ว่า เออ ตัวละครต่างๆในเกม เรื่องราวต่างๆในเกมมันเกิดจากจินตนาการของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กม.ปลายคนหนึ่งที่ วาดนู่นวาดนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็สมมุติว่าไอ้ตัวละครที่เขาวาดนั้นเป็น character แล้วก็จับมันมาสู้กันใน arena ในแผนที่ที่เขาวาดขึ้นมา ดูเหมือนเนื้อเรื่องจะเบาบางไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่ เนื้อเรื่องที่ลึกลงไปกว่านั้น มันซ่อนอยู่ใน ส่วนต่างๆของเกม เช่น character เช่นอาวุธนะครับผม เราจะหาอ่านข้อมูลพวกนั้นได้ใน ส่วนที่เรียกว่า Taunt Stat แล้วก็ and Shit เนี่ยแหละ ก็ จะเห็นว่ามันมี Character Progress มี Weapon นะครับสอง สองตัวเนี้ยเป็นข้อมูลสำคัญที่จะทำให้เรารู้เรื่องราวของมัน เช่นพอเราเข้าไปดูใน Weapon ปืนกระบอกมาตรฐานที่ทุกคนได้ใช้คือ เอฟ ยู สี่สิบเจ็ด Fuck you สี่สิบเจ็ด เนี่ย น่าจะเหมือนกับ เอ เค สี่สิบเจ็ด แหละ แต่มันเปลี่ยนเป็น Fuck you พออ่านคำอธิบายด้านบนเขาบอกว่า Mark อะ handle holding the gun like this ก็คือ Mark เนี่ยถือปืนนี้อยู่ ในรูปที่เขาอีเมลมาหาแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฉันคิดว่าฉันคงจะวาดรูปนี้ถูกนะ เอ่อ หวังว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ แล้วก็หวังว่าคงจะปลอดภัยดี ฉันคิดถึงเขามาก และเขาเป็นคนเดียวที่จะทำให้ที่ทำให้อลันสงบลงได้ เราก็มา แล้วพอตัวละชื่อที่มันโผล่ขึ้นมาในนี้คือมาร์คหนึ่งกับอลันสองอลันเป็นชื่อของ ตัวละครตัวหนึ่งในเกมครับ อันนี้ถ้าใครยังจำไม่ได้ มันคือไอ้เจ้าหมีตัวเนี้ย ที่มีชื่อว่าอลันนี่ผมใช้ skin แปลก หน้าตาปกติมาตรฐานออกมาแล้วเป็นหมีโรคจิตตัวนี้นะครับอลัน จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมีครับ มันเป็นหนูครับผม แล้วทำไมมันถึงเป็นหนู เพราะว่า เนื้อเรื่องของเกมซ่อนอยู่ใน trophy ของเกมด้วยครับ พอเราเข้าไปดู list trophy เนี่ย พอ trophy เวลาผมได้ trophy แล้วมันเด้งเด้งเด้งขึ้นมาเนี่ย ชื่อของ trophy เนี่ย ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขที่มันจะได้เลย อย่างเช่นว่า แพลตินัมของเกมมันบอกว่า earn all trophy in the game ก็คือได้ trophy ทุกอย่างในเกม แต่ชื่อ แพลตินัมของมันคือ I talk to Amy for like an hour today was a very good day วันนี้ฉันได้คุยกับเอมี่ตั้งชั่วโมงหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับเงื่อนไขการได้ trophy เลย I hate my stupid stepdad ฉันเกลียดพ่อเลี้ยงของฉัน Oh shit did I brush my teeth today วันนี้ฉันแปรงฟันมาหรือเปล่า ไม่มีอะไรที่ บอกว่าเงื่อนไขว่าเนี่ยต้องฆ่าห้าสิบศพ get your first kill ได้ฆ่าศัตรูคนแรกได้ ไม่เกี่ยวเลยครับ แต่ถ้าเราอ่าน trophy ไล่ไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มันคือไดอารี่ของเด็กคนนี้ครับ มันคือไดอารี่ที่เขาบันทึกประจำวันว่าเด็กคนนี้ เจออะไรมาบ้างวันๆ แล้วมีเหตุการณ์พิเศษอะไรของเขาเกิดขึ้น ตัวละครอลันเป็นชื่อของพ่อเลี้ยงของเขา ซึ่งอาชีพของอลันเนี่ยเปิดร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด น่าจะเป็นพวกเบอร์เกอร์หรืออะไรแบบเนี้ย โดยใช้มีมัสคอตเป็นหนูครับ ชื่อว่าเมอ่า Magic Mouse หรืออะไรเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่า ใน trophy เขามีเขียนว่าพ่อเลี้ยงเขาอ่ะ สั่งว่าปิดเทอมฤดูร้อนเนี้ยให้ไปทำงานที่ร้าน ก็แล้วไอ้ร้านนั้นน่ะชื่อ Magic Mouse พ่อเลี้ยงเขาชื่ออลัน แล้วมาร์คเนี่ยตัวละครที่เราอ่านกันน่ะ มาร์คคือพี่ชายของตัวเอกครับ เป็นทหารไปรบ แล้วส่งอีเมลกลับมาให้แม่กำลังถือปืนกระบอกเนี่ย แล้วเด็กเห็นก็เลยวาดรูปตาม เด็กเห็นแล้ววาดรูปตามก็ออกมาเป็นอาวุธในเกม หรืออาวุธไอตัวนี้ Dodgeball Dan ก็คือ Coach almost pop the wine ก็คือตะตะเบงโค้ชเนี่ยตะโกนด่าจนเส้นเลือดขึ้นคอ โค้ชน่าจะชื่อแดน แล้วก็กำลังสอนให้แบบทุกคนเล่นเล่นดอทบอลแล้วก็นั่งไล่ด่าเด็กไปด้วยเพราะว่านึกสภาพเทรนเนอร์ฝรั่งแล้วบอกว่าคุณทำได้คุณทำได้อะไรทำนองนี้นะฮะ อ่าเรามาดูหลักฐานอีกอย่างที่บอกว่า จินตนาการของต่างๆเหล่านี้นะฮะของทั้งตัวละครทั้งเอ่ออาวุธอะไรเนี่ยมันมันเกิดจากประสบการณ์ของเด็กนะ อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ตลกดีนะ Sex Beast นะครับ Sexy Beast ฉันสงสัยจังเลยว่าถ้ามังกร มีเซ็กกับเครื่องจักรแล้วออกลูกออกมาจะเป็นยังไง ก็คงจะเป็นไอตัวนี้แหละ แล้วก็เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งภายในเกมนะครับผม ก็แปลกดีนะ อ่ะ อันนี้เรามาดู character นะครับ เอ่อตัวละครที่ มีอิทธิพลกับเด็กก็คือ ตัวนี้นะฮะบรองโก้นะครับผม ถ้าเราอ่านถ้าเรากด อาร์ หนึ่ง นะสังเกตที่มุมบนขวา กด อาร์ หนึ่ง มันจะมีข้อความแชทกันระหว่างตัวเอมี่ซึ่งเหมือนจะเป็นแฟนของตัวพระเอกของเราในเกมเนี่ยว่านี่คือพี่ชายของเธอเหรอแม็กซ์เหรอ พี่ชายของเธอแม็กซ์ใช่ไหมคนนี้บอกว่ามาร์ค เอ่อ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ฉันวาดหน้าเนี่ย ไม่ค่อยเหมือน เอ่อ พยายามจะวาดให้แบบดูเท่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวาดจมูกไม่เป็นอะไรประมาณนี้คือเด็กสองคนคุยกัน ซึ่งทุกตัวละครทุกตัวมีแบบนี้หมด เราไปดูอลัน เขาบอกว่านี่คือพ่อเลี้ยงของเธอที่ชื่อว่าอลันใช่ไหม นี่คือพ่อเธอใช่ รถ พยาบาลวิ่งผ่าน อ่า นี่คือพ่อของเธอใช่ไหมอะไรเงี้ย เด็กก็จะบอกว่าใช่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขามาเห็นจะโกรธเอานะ เขาบอกว่าเออเรื่องของมันอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ให้ดูอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง ชื่อว่า Lucky Bastard เขาบอกว่าเอมมี่เนี่ย ใส่ตุ้มหู ที่เป็นรูป ลูกเต๋า ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอาได้แรงเป็นแรงบันดาลใจในการวาดอาวุธออกมา กลายเป็นปืนที่ยิงกระสุนแบบแรนดอม นะครับ ก็คือจะเบาบ้างแรงบ้างแล้วแต่ดวงเว้ย ปืนแบบนี้ก็มีเหรอ แล้วก็เหมือนบอกว่า พอคิดถึงย่อหน้าท้ายๆนะ พอคิดถึงเรื่องโชคดีเนี่ยทำให้คิดถึงอลัน เอ่อ ไอคนเลวคนชั่วที่ได้แม่เรา แล้วก็ได้อยู่ในบ้านของเรา อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ก็คือ เราไม่รู้หรอกว่าตัวละครอลันเนี่ยเป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่เขามีแฟรนไชส์ร้านอาหารตั้ง ห้าหก สาขานะ ซึ่งมันก็ แปลว่าเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จพอสมควร แต่ว่าเด็กน่ะ คือพ่อแม่มีแฟนใหม่ ไม่เข้าใจครับ ก็จะมองว่าไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี ข้อมูลที่ผมมีตอนนี้คือยังไม่พอนะว่าอลันเป็นคนดีหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้ครับ ก็ ดีนะ คือไม่ว่าจะเป็น character design เป็นอาวุธในเกม หรือแม้กระทั่ง trophy ในเกมก็ตาม มันช่วยคลายเนื้อเรื่องที่ ซ่อนอยู่ของ Drawn to Death ได้นะครับ ทีนี้ว่าโอเค เรื่องเนื้อเรื่องก็จบไป ใครสนใจก็ลองไป ตามอ่านกันดู ทีนี้เรามาพูดถึงเงินภายในเกม ด้วยความที่มันเป็นเกม Free to Play ทีมพัฒนาก็ต้องหาเงินด้วยวิธีอะไรสักอย่าง เอ่อระบบเงินในเกมเนี่ย รู้สึกจะมีอยู่ สอง อย่างก็คือ คีย์กุญแจนะฮะ ที่เป็นเนี่ยกุญแจเนี่ยผมมี สิบเอ็ด ดอก เขาบอกว่าใช้เปิด ไขประตู หาสฟิงค์เพื่อที่จะรับรางวัลหรือว่าแก้ปริศนาของสฟิงค์ผมยังไม่เคยลองใช้เดี๋ยวว่าจะลองใช้ดูนะ ว่ามันใช้ทำอะไร แล้วก็มี Mystery Box ก็คือเนี่ยเป็นกล่องที่ต้องซื้อด้วยเงินจริง แล้วของข้างในก็จะ random เหมือน Overwatch อะไรแบบนี้นะ ในกล่องนั้นก็จะมี skin ตัวละคร แล้วก็มีท่ายั่วโมโหนะ เอ่อ ถ้าเราสามารถที่จะดู checklist ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดมันสามารถดูทั้งหน้าเลยว่าเราขาดอะไรหรือว่ามีอะไรไปแล้วบ้าง อ่า ทีนี้ เรามา เออพูดถึงอาวุธนะครับ อาวุธภายในเกมจริงๆทุกอย่างเนี่ยจะถูกล็อกเอาไว้นะ และจะต้องใช้ไอ้กุญแจดอกแดงๆที่ผมมีอยู่สิบเอ็ดดอกเนี่ยปลดล็อกทีละอย่างจนครบนะครับผมตอนนี้ก็จะมีอยู่สามอย่างเนี่ยล็อกอยู่ก็คือมีมังกร Scorchy Brain Freeze แล้วก็ Devil Monkey มีของสามอย่างที่ล็อก เขาบอกว่าต้องไปเอาจากสฟิงค์เท่านั้นอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็จะมีอีกหน่วยเงินหนึ่งก็คือ coin เอ่อเวลาผมบอกว่าจะเปิดกล่องเนี่ยมันจะมีมุมซ้ายบน ที่เป็นกล่องสีทองก็ไม่รู้เอ่อไม่อันนี้ไม่ใช่ coin อันนี้เป็นจำนวนกล่องที่เรามีเออ นั่นแหละแปลว่าจริงๆแล้วมันมีแค่สองอย่างสินะมีแค่ไอ้กล่องนี่กับมีแค่กุญแจ โอเคก็ประมาณนั้นนะครับถ้าใครอยากอุดหนุนก็เข้า พี เอส เอ็น ไปซื้อกล่องเขานะ <laughs> มีขายตั้งแต่กล่องใบเดียวจนห้าสิบใบอะไรทำนองนี้เรามาลองเล่นไอ้สฟิงค์นี่ดูดีกว่าผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ ถ้าผมกดใช้กุญแจไปสิบดอกเกิดอะไรขึ้น Unlock the Sphinx นะครับ ใครออกมา แฮ่ fuck sake <laughs> Keep it down เอาเนี่ยเงียบๆหน่อย จะให้ผู้หญิงเขานอนหน่อยไม่ได้หรือไง เดาว่านายเนี่ยคงจะมาเอาสมบัติของฉันใช่ไหมก็ได้ ฉันมีปริศนาหกข้อ ถ้าทุกครั้งที่นายแก้ได้หนึ่งข้อนายจะได้รางวัล เอ่อ one game three hand kill เกมเกมหนึ่งสามมือฆ่า This test is bold This task is bold ภารกิจที่กล้าหาญ but reward oh so great Stop enemy cold รางวัลที่ยิ่งใหญ่ หยุด ผู้ร้ายด้วยความเย็นอะไรก็ไม่รู้ This task must be complete in one minute unique game อะไรวะ อ๋อ แล้วก็ให้เลือกปริศนาได้ด้วย All kill some form punching Your first bring them down Your prize a great battlefield victory all around ปริศนานี้จะต้อง แก้ให้ได้ภายใน หนึ่งเกม โอ้ ตายแล้ว มันคืออะไรวะเนี่ยร้อย kill when your health is thirty or fewer ฆ่าศัตรูให้ได้ร้อยศพเมื่อเลือดเหลือ น้อยกว่า สามสิบ Bring forth the great hand with the enemy skewer เออ ไม่รู้อะไรเหมือนกันว่ะ อ๋อ ในรูปมันจะใบ้ว่าเราจะได้อะไรนี่ได้สกอร์ชี่แน่เลย อันนี้ก็จะได้มือแบบที่เป็นแทงลงมานะ แล้วก็บอกว่าของอันนี้ได้ตัวหยุดด้วยความเย็น อ่าอ่านึกออกแล้ว อันนี้เป็นลิง ลิงเคลี้ยงขี้ <laughs> อ๋อ แล้วผมก็เลือกเอาเหรอว่าจะใช้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าผมจะเอาไอ้มังกรนี่ จะแก้ปริศนายังไง Active อ๋อหนึ่งภายในหนึ่งชีวิต ฆ่าศัตรูให้ได้สามคน อืมหนึ่งในหนึ่งชีวิตจะต้องฆ่าศัตรูให้ได้สามคน ประมาณนี้ อ๋อเลือกสับไปสับมาได้โอเคเข้าใจละ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่แท้มันก็คือเป็นการปลดล็อกเพื่อที่จะ ให้เรามี challenge เพิ่มขึ้นและถ้าเราทำตาม challenge ได้เราก็จะได้ของรางวัลนั้นไปนั่นเอง ก็เข้าใจแล้วนะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะโอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับสองเรื่องก็คือหนึ่ง เนื้อเรื่องที่ซ่อนอยู่ภายในเกมของ Drawn to Death นะครับก็ มันเป็นเรื่องที่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่เราเจอเจอกันได้แบบ แหมมีเมียใหม่พี่ไม่อยู่อะไรต่างๆอะไรทำนองเนี้ยนะ ก็น่าสนใจดีนะครับว่าเขาอุตส่าห์ทำออกมาแฝงเอาไว้ในตัวเกมนะแล้วก็ไอ้เจ้าสฟิงค์นี่เอาไว้ทำอะไรนะก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงยังเก็บกุญแจดอกแดงได้ไม่ครบสิบละผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ